คนอื่นเลยฟอร์ดงอนอ่ะฟอร์ดยังไม่มีคนอื่นเลย แต่เขางอนเขามีคนอื่นเฉยเลยอะอะไรวะเนี่ย พี่แพรรี่ฟอร์ดอยากไปเซวันโกอ่ะ
อาจจะไปซื้อเสื้อผ้าไป
เย่ได้ไปแล้ว
จะเบิกเงินเมียเปล่า
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าฟอร์ดอยากได้อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวเบิกเงินครับ
อายอมรับแล้วเหรอว่าเป็นเมีย
ก็ยอมรับครับ ก็มีแต่พี่นั่นแหละยังไม่ให้คำตอบ
ยอมรับแล้วเหรอว่าพี่เป็นเมีย
ใช่ เมียเก็บเงินดีสุดแล้ว น่ารักมาก เขาบอกว่าวาสนาพี่แพรรี่
ทำไมไม่คิดว่าเป็นวาสนาของฟอร์ดบ้างล่ะ
ทำไมไม่คิดว่าเป็นวาสนาของฟอร์ดบ้างล่ะ เออ
ฉันสวยขนาดนี้
เขางอนกันแต่เขาดีกันแล้ว ฟอร์ดงอนฟอร์ดยังไม่มีคนอื่นเลย ฟอร์ดงอนอ่ะฟอร์ดยังไม่มีคนอื่นเลย แต่เขางอนเขามีคนอื่นเฉยเลยอะอะไรวะเนี่ย พี่แพรรี่ฟอร์ดอยากไปเซวันโกอ่ะ
อาจจะไปซื้อเสื้อผ้าไป
เย่ได้ไปแล้ว
จะเบิกเงินเมียเปล่าหอมแฟนหน่อยหอมแฟนหน่อยไม่โดน เออข้างนี้ล่ะ
ก็เลย
ทำไมมัน feel เหมือนอะไรวะ มันเหมือน มันเหมือนกูมาเที่ยว host เลยอะแล้วมีเด็กมานวดมาอะไรเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ feel แฟนแล้วนะ มัน feel มัน feel host แล้วนะ
เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว
เพียงคนเดี ยว
ฉันจึงเสียคือ
อะไร
เอานวดดีไงครับ
มันดีอะไรอะ
นวดดี
เมื่อคืนก็จัดให้เยอะแล้วนะ
นวดดีต้องมีทิป เออ
เมื่อคืนก็ให้ติปไปเยอะแล้วนะจะเอาอะไรอีกอะ
เฮ้ยเมื่อคืนพี่แพรรี่ให้ทิปเยอะมากเลยครับ นวดฟรีครับ
หอมหน้าผากหน่อยเออ เออหอมคอหน่อยหอมคอหน่อย
ทิปทิปหน่อยครับทิปหน่อย เป็นเด็ก host เลยอ่ะเหมือนเลยอ่ะ
อ้ายจักรจี รุ่นนี้ซื้อที่ไหนสั่งได้ทุกอย่างนะคะ เออ <laughs> รุ่นนี้ซื้อที่ไหน ซื้อที่บุรีรัมย์ค่ะ <laughs> สั่งได้ทุกอย่างใส่โปรแกรมอัตโนมัติไว้สั่งได้หมด เออ จบนะคะ คนสวยก็คือคนสวย คนสวยนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ คนไม่สวยคือที่ดูอยู่สามพันคน <laughs> คนสวย คนสวยนั่งอยู่หน้าไลฟ์ค่ะ ส่วนคนไม่สวยก็ที่ดูอยู่สามพันสี่ร้อยคน เออ จบ นะคะ มันก็ธรรมดา อืมก็น่ารัก
นวดตรง
น่ารักเหมือนเดิมทุกครั้ง
จริงเหรอ แล้วชอบแบบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน
ชอบทุกเวอร์ชัน.